เดี๋ยวนี้ทำไมพี่สาวมาช้าล่ะ
อ๋อเขาทำงานบ้านด้วยหนูต้องออกมาตั้งร้านก่อน
อ๋อ ตั้งร้านก่อนเดี๋ยวนี้ตั้งร้านเร็วกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ ไม่ปกติ
ปกติ
ใช่แต่มีของขายหน้าร้านทุก4 โมงเย็นเหมือนเดิม
อ๋อ4 โมงเย็นเหมือนเดิม
แล้วมาตั้งร้านก่อน
แต่ลูกค้าดูที่นี่ <laughs> เยอะมากจริงๆทุกคนลูกค้านะ
มาตั้งแต่บ่าย
อันนี้คิวแรกเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
นะ คิวแรกยืนกี่โมงเนี่ย ยืน
บ่ายสองค่ะ
อะไรนะ
บ่ายสอง
บ่ายสอง
ค่ะ
นี่กี่โมง
สามจะ4 โมงแล้ว
2 ชั่วโมง <laughs> ซื้อเยอะไหมครับ
ลูกค้ามาเราไหมคะ
โอ้ลูกค้ามารอไหมค้า2 ชั่วโมงนะครับ นี่คนแรก2 ชั่วโมง โอ้โห แถมไหมแบบนี้
กุ้มส่งมาเนี่ย
แถม <laughs> ที่มันเป็น
ใช่
บังๆใช่ไหมหัก
ใช่แล้วก็หั่นเป็นอย่างนี้เลย
ลูกหนึ่งเนี่ยใช้
ลูก
กี่ชิ้นเนี่ย
ลูกหนึ่งเหรอสี่ชิ้น
โอ้หัวหนึ่งประมาณ4 ชิ้น
ได้เพราะหัวประมาณแค่เนี้ย
อ๋อหัวแค่นี้
หัวประมาณเนี้ยแล้วก็หั่น
โอ้เท่ากับปั้นน่ารักน่ารักเลยนะ
ใช่ก็ประมาณนี้
นี่นะหัวหนึ่ง
หัวมันประมาณเนี้ยแล้วก็หั่น
ประมาณ 4 ชิ้น กราบสวัสดีครับทุกท่านที่นี่คือตลาดบางใหญ่สมายนะครับ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย คนเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับ เป็นร้านอื่นเป็นไปไม่ได้นะครับ นอกจากร้าน มันฝรั่งทอดนะครับ สโลแกนอร่อยชาตินี้ไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะครับ คลิปเก่าๆนะครับ แรกๆที่ผมได้ทำไปเนี่ย แม่ค้าก็จะขายวันละประมาณ 80 กิโลนะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนำไปฝากทุกท่านนะนำไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ มากกว่า100 กิโลต่อวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาขายยังไง แล้วก็วันเวลาเป็นยังไงวันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ ทุกท่านกระทะแรกยังไม่ขึ้นเลยนะครับ เรียกว่าข้างหน้าตะแกรงยังใสสะอาดยังบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยยังไม่ได้วางเลยนะครับนี่ เราก็มาดูอันนี้กันก่อนเลยนะครับ มีนี่เลยนะเครื่องเขาเรียกว่าผงปรุงรสนะ มี ข้าวโพดชีสสาหร่ายบาร์บีคิวบาร์บีก้า spicy นะเผ็ดมากมาล่า วิงแซ่บพิซซ่าราเมงไข่เค็มนี่ว่ากันตามนี้เลยนะ อันนี้ก็ เรียกว่า เอ้า น้อง กี่เตาเนี่ย
แล้ว
3 เพิ่มแล้ว ว้าวเพิ่มคนด้วยใช่ไหม
ได้
นี่ พี่สาวยังไม่มาใช่ไหม
ยัง
เดี๋ยวรอพี่สาวตอนนี้เราก็เก็บบรรยากาศ โอ้โห คนใหม่มานี่คัด อันนี้คัดหน้าตาหรือเปล่า แหม
แล้วฝีมืออย่างเดียว
ไม่ใช่ละมั้งดูแล้วนะ <laughs> นี่หน้าตาดีรูปหล่อเลยนะครับนี่ วันนี้เรามาเปิดซิงกระทะแรกกันนะครับทุกคน นะ คิวแรกกำลังจะออกนะครับ2 ชั่วโมง <laughs> มาจากไหนครับคุณพี่ครับ
เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ
เซ็นทรัลเวสเกตนะ
ค่ะ อยู่ธนาคารกรุงศรีค่ะ
อยู่นะครับอ๋ออยู่ทำงานที่นี่ แล้วก็เดินข้ามมาซื้อเลยนะเซ็นทรัลเวสเกต
ค่ะ ค่ะ
2 ชั่วโมง <laughs> แล้วคนอื่นล่ะก็ประมาณเดียวกันนะครับ นี่ชุดแรกออกมาแล้วนะฮะทุกคน
ร้านอย่างร้าน
ผมสั่งก่อนนาน
ข้าว
ก่อนเปิดร้าน
ข้าวน้ำ
อ๋อ
น้ำอะไร แล้วก็สั่งเป็ดแล้วแต่คนแต่ละ
เอา ชีสห้า
ที่ผมสั่งไว้ก่อนนะตั้งแต่เปิดร้าน
อันนี้คือลูกค้าสั่งก่อนเปิดร้านเลยใช่ไหม
ใช่
เป็นอะไรอันเนี้ย
ปาปริก้า
ปาปริก้า
พี่เอาอะไรจ๊ะ
ชีสห้า
ที่50
เอาอะไรอะพี่
มันฝรั่งทอดครับ อร่อยที่สุดในจักรวาล
โอ้ โอ้
ครับผม <laughs> ลูกค้ามาถามข้างหลัง
โอ้ยตอนคิวยาวยืดเลย
เอาวิงแซ่บ
40
เดี๋ยวครับ
อะไรเหรอ ไม่ค่ะประมาณ3พอ เอาปรุงรสไม่ไหวเผ็ดมาก40ข้าวโพด30สาหร่าย30
อะไรจ๊ะ
คุณแม่มานานไหมครับเนี่ย คุณแม่ทั้งสอง
ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> ไม่นานเท่าไหร่นะอร่อย
จะขาย ครึ่งชั่วโมงพอ
<laughs> ครึ่งชั่วโมงพอ
เผ็ดมาก
เผ็ด 40
มาก 40ข้าวโพด30ข้าวโพด30สาหร่าย30
คุณแม่กินรสอะไรครับ
ยังเลยค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกรสอะไรเนี่ย สั่ง
เผ็ดมากเผ็ดมากสาหร่ายข้าวโพด
เอา โอ้โห กินเผ็ดมากด้วย <laughs>
ได้ ไปให้คนกินเหล้า
เอาแม่คนกินเหล้า <laughs> กินน้ำเก๊กฮวยคุณแม่
ค่ะ
<laughs>
ไม่รู้ของเขาดีจริงหรือเปล่า
อันนี้ คือสาหร่าย
เดี๋ยวแม่จะทำขายแข่ง
แม่ ดีจริงไม่ดีจริงแม่ดูคิวดิ
เอ็งเขาบอกว่าให้ไปหาสูตรก็ได้ไงเดี๋ยวจะตามไป
โอ้โห หาสูตรได้ตามคลิปเลยครับ <laughs> แม่ค้าแจกเบอร์โทรไหม
เดี๋ยวจะตามไป ไม่แจก
แจกแล้วค่ะ
ไม่แจกแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่แจกแล้วไม่ไหว
โทรศัพท์พังไปเครื่องนึงแล้วค่ะ
<laughs> โทรศัพท์ฟังไปเครื่องเลยนะ แจกเบอร์โทร <laughs> ตอนนี้เลยนะครับ ทุกท่านจะไม่กล้าบอกเบอร์โทรลงคลิปเลยนะฮะ <laughs> ไม่ไหว
มันไม่ใช่มีแค่ลูกค้าที่โทรมา มันมีมิจฉาชีพ
เอา แซ่บกับต้มยำค่ะ
มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ต้มยำกับ
โทรมาหาทุกคน โอ้ยหนูจะประสาทกิน
<laughs> นะ
ขอไข่เค็มอีก3
ทุกท่านเรามานะครับ มาดูบรรยากาศลูกค้ารอบๆนะนี่นะทุกท่าน โอ้โหสุดยอดนะ นี่คือลูกค้าร้านนี้นะฮะ อร่อยชาตินี้ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเลยนะครับ มันฝรั่งทอดนะครับ ตลาดบางใหญ่สมายนะครับ อยู่ทางเข้าเลยนะ นี่คือลูกค้านะครับ แล้วก็ร้านอยู่ริมถนนนะ ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนอยู่ในห้างนะครับ แต่บอกให้เลยว่าลูกค้านี่ เหนียวแน่นมากๆเลยนะครับ ทุกท่านเราไปดูในร้านกันต่อครับ เรียกว่าตอนนี้นะครับทุกคน เพิ่มกันมา1 2 3กระทะเลยชะแวบชะแวบ วันนี้มาสายแต่งตัวสวยด้วย
ว้าวไปธุระมา
ไปธุระมา
ค่ะไปเรื่องรถมาค่ะ
<laughs> นะ
ไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องมาครึ่งปีแล้ว
เรา
เลยไปจัดการรถซะหน่อย
ขายจนไม่มีเวลาถ่ายน้ำมันเครื่อง
เวลาดูลูกก็ไม่มีค่ะ
<laughs> เหรอ ได้ข่าวแว่วๆวันนี้วันละกี่ตันครับเนี่ย
ค่ะแววๆว่ายังไงเอ่ย ก็จาก80ก็ขยับขึ้นเรื่อยๆแหละค่ะ
ขยับขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็100กว่าโล
100 กว่าโล
ค่ะ
โอ้โห เรียกว่านะเพิ่มเตาเพิ่มคนกันเลยทีเดียวเพิ่มกระทะนะ
ใช่ใช่ขอบคุณนะคะ
แล้วก็เขย่าคู่ด้วยนะเดี๋ยวนี้
ก็คอยช่วยหน้าร้าน
<laughs> นะ ช่วยหน้าร้านนะครับ
อ่า
นี่วันละ100 กว่าโลแล้วนะครับนี่นะครับ ถามอีกนิดนึงหยุดวันไหนเนี่ยวันขายไม่ต้องบอกต้องบอกวันหยุด
ค่ะวันหยุดหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเริ่มขายนี่ก็คือบอกให้เลยประมาณ 4 โมงเย็น
ใช่ 4 โมงถึง2 ทุ่ม
4 โมงถึง2 ทุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากได้คิวแรกก็มารอสัก2 ชั่วโมง <laughs> นะ เพราะว่าคิวยาวมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับทุกท่านนะครับ
ข้าวโพดชุดเท่าไหร่จ๊ะ40
เดี๋ยวเรามุฟไปดูข้างนอกนะเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเยอะมากๆเรียกว่า ขอแทรกตัวเข้ามานะขออนุญาตลูกค้าทุกท่านเลยนะขอกราบขออภัยเลยนะครับที่เข้ามาถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้นะ ก็อยากได้ภาพ สวยๆนำไปฝากทุกท่านนะวิธีการขายของพ่อค้าแม่ค้านะ
โอ้ต้องรอในกระทะ
ตอนนี้ก็
ถ้าหลายชุดต้องในกระทะ
หมดแล้ว <laughs> กระทะที่2 เกลี้ยงอีกแล้ว
มีใครเอา 40ถุงหนึ่งไหมคะ
ขยับมาได้เลยค่ะเอาของอะไรดีจ๊ะ
เดี๋ยวรอกระทะต่อไปนะครับทุกคน กระทะหนึ่งนี้ประมาณกิโลเนี่ย
บาร์บีคิว
กระทะหนึ่งเหรอไม่เคยนับ
แซ่บ
ไม่เคยนับ
นะแต่กระทะหนึ่งก็ได้อยู่600-700
6-7อ๋อ600-700 บาทนะ
ใช่ค่ะ
ผมถามเป็นโล
ที่เขาสั่งหลายชุดเลยต้องรอ
ถ้าเป็นโลไม่เคยชั่ง
อ๋อเป็นโลไม่เคยชั่ง แม่ค้า ไม่ต้องแจกไอ้นี่นะไม่ต้องแจกเบอร์โทรอ่ะบอกสูตรคร่าวๆเลย
ค่ะ <laughs> ก
ขอบคุณนะคะ
็ ไม่มีอะไรมากค่ะมันฝรั่งชุบแป้ง <laughs> แม่ค้าจะพูดยังไงดีคือมันต้องใส่ใจตรงที่ไฟอ่อนไฟเบาต้องรู้จังหวะไฟด้วย
แล้ว รู้จังหวะไป
ค่ะแล้วก็แป้งก็อย่าเหลวอย่าข้นเกินไป
อะไรก็ได้
ก็
ประสบการณ์เนาะ
ใช่ต้องมีประสบการณ์ด้วย
แป้งก็แป้งทอดกรอบทั่วไปอ่ะยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ
ใช่ แป้งทอดกรอบเหรอที่ร้านก็จะใช้แต่ของ
โชว์ก็ได้โชว์ก็ได้
AOFM ก็ใช้แป้งนี้ตัวเดียว
อ๋อตัวเดียว
ผสมน้ำเฉยๆไม่ได้น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำธรรมดาเรานี่แหละ
น้ำธรรมดาเนี่ยนะ
น้ำสะอาดธรรมดานี่แหละ
แล้วมันฝรั่งนี่มันไทยหรือมันนอกอ่ะ
มันฝรั่งก็เป็นมันไทยแต่ตอนนี้มันไทยหมดฤดูกาลแล้วก็ใช้มันนอกก็มีราคาแพงสูง
มันนอก
กว่าปกติที่ใช้อยู่เนาะมันก็ตอนนี้ต้นทุนสูงมาก
แล้ววิธีการทอดนี่ก็ทอดกันแบบว่าใช้3กระทะเนี่ย
ก็
มีการเอาไปพักไว้ก่อนใช่ไหม
ที่พักไว้ก่อนนี่ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะเราลงทีเดียวไม่ได้
อ๋อ
ถ้าเราลงทีเดียวของที่ลงครั้งแรกมันจะไหม้เราต้องก็เลยต้องเอาขึ้น
อ๋อ แล้วมันก็จะได้กรอบนอกนุ่มในด้วยนะ
ไม่ ใช่ ค่ะ
อืม วันนี้โอ้โหเรียกว่าอัพ คนอัพยอดอัพเกรดขึ้นมาขนาดนี้เลยไหวไหม
ก็ มันก็ต้องเพิ่มคนเพราะตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องพื้นที่คนยืน
เพิ่มคน อ๋อ
พื้นที่มันเป็น ของหนูมันจะเป็นคนละส่วนกับตลาดบางใหญ่ไงทีนี้
อ๋อ
พอคนเยอะพื้นที่มันก็ จำกัด เพราะว่าคนมันเยอะ
อ๋อ คนเยอะจริงนะ
ใช่คนเยอะมาก
นะครับ นี่นะ
ใช่
ก็
ทีนี้ก็ต้องมานั่ง เคลียร์คน
ก็
นั่ง
สูตรก็ตามนี้เลยนะบางทีคนดูแล้วอยากจะถามว่าสูตรอะไร
ใช่
การที่จะให้เบอร์ก็ไม่ไหวแม่ค้าไม่ไหวแน่
ใช่ ใช่ไม่มีสูตรอะไรค่ะก็แป้งผสมน้ำนี่แหละค่ะ
<laughs> ไม่มีสูตรอะไร สูตรคือใส่ใจ
ใส่ใจแค่นั้นเองขอให้ใส่ใจ
ใส่ใจและประสบการณ์
ใส่ใจ
ค่อยๆทำไปปรับปรุงไป
ประสบการณ์นะไม่ต้องมีก็ได้ขอแค่ใส่ใจใช่
ใส่ใจ แล้วก็สู้อดทน
สู้อดทนเพราะอยู่หน้ากระทะหน้าเตามันร้อน
ใช่ไหม แล้วก็ทนแดดทนฝน
ทนแดดทนฝนหน่อยพ่อค้าแม่ค้าก็รู้ๆกันอยู่เนาะหน้าฝนก็ลำบากหน่อย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ โอ้โห
ใช่
นะยังไงก็
ค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ให้ช่อง
ค่ะขอบคุณ ค่ะ
PP Food Story ได้มาถ่ายทำนะครับอันนี้เป็นคลิปที่3แล้ว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไข่เจียวอะไรคะ อะไรเผ็ดไม่เคยซื้อ ถ้าไม่เผ็ดจะเป็นพริก